สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนคาโตซานและปุ๋ยทางดินตราหญิงเกษตร วันนี้อยู่ที่ หมู่สิบเจ็ดครับบ้านเขาหยวก ตำบลนาสัก อำเภอสวีจังหวัดชุมพรยังอยู่ที่จังหวัดชุมพรครับวันนี้ก็ประมาณวันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่นี่ครับสวนที่นี่ที่ยืนอยู่นี่นะครับถ้าท่านสังเกตให้ดี จะเห็นว่าเป็นทุเรียนนะครับที่สำคัญเจ้าของสวนนั้นอาชีพดั้งเดิมท่าน ดั้งเดิมท่านทำการค้าขายนะครับ และก็ปลูกปาล์มเอาไว้ในสวนแห่งนี้สามีของเธอนั้นนะครับได้มีการเอา เม็ดทุเรียนครับมาหยอดหยอดทิ้งไว้ ปรากฏว่าเม็ดทุเรียนงามดีเหลือเกิน จากนั้นครับคิดอย่างไรไม่ทราบ ผันแปรครับเปลี่ยนผันมาแล้วก็มาปลูกทุเรียนจากเม็ดนั่นแหละครับก็ทำยอดสมัย เดี๋ยวเป็นอย่างไรไปถามกันแต่ที่สำคัญครับ มาเจอคู่หูเมื่อสองปีที่แล้วแล้วก็มีความภูมิใจจะนำเสนอวันนี้มาเจอทั้งสองท่านที่นี่แล้วครับสวัสดีครับท่านสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับผม อยากสอบถาม ใครเป็นเจ้าของสวนกันครับผม
แฟน
แฟนนะครับผมต้องถามคุณพี่ผู้หญิงมีชื่ออยู่แล้วว่า ชื่อจริง
เอ่อ สุวิมลสวัสดีค่ะ
พี่สุวิมลนามสกุลสวัสดีนะครับ พี่ผู้ชายล่ะครับผม
จำรัดสวัสดี
จำรัดสวัสดี
ชื่อเล่นชื่อตุ้ย
พี่ตุ๋ย
ครับ
พี่มีชื่อเล่นว่า
กุ้งค่ะ
พี่กุ้งนั้นผมขออนุญาตเรียกว่าพี่กุ้งกับพี่ตุ๋ยนะครับเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้ ผมตอนต้นนะผมได้เกริ่นไปว่าสวนแห่งนี้นะครับเป็นสวนที่ เมื่อก่อนทำปาล์มมันเป็นยังไงเล่าประวัติให้ผมฟังสิครับ
เอ่อบอกก้อนนั้นปาล์ม
ครับ
ซึ่งก็อ่าแฟนนั่นแหละพอดีนี้ว่าขายของซึ่งเขาชอบว่าเออไม่ชอบเรียนมันมาเหลืองย่ามังไงมังทีหลังก็บอกว่าซึ่งแฟนเนี่ยเขาปลูกไว้ข้างบ่อแมคโครไว้ที่ห้าต้น ซึ่งทีหลังก็บอกให้ปลูกแล้วเว้ยช่วยเว้ยเว้ยเว้ยปลูกทิ้งไม่ตูระ พอแท้แหละซึ่งก็อ่า ทีหลังว่าเออแล้วมันดีก็เลยว่าแฟนนั้นชวนแล้วแหละว่าโอกาสเรียนสินี่ออกกลางซึ่งบอกอย่าปลูกให้มากขึ้นไหมซึ่งทีหลังขอไล่แลมันช่วยได้ก็บอกขนาดปลูกตา
อ่า
พอแลต้าว่าแลมันแลข้างๆบ่อแลมันช่วยมันได้
ครับ
ซึ่งพอเทศแหละซึ่งเราพอปลูปลูซึ่งปลูไอ้ปีนึงพอปีที่สองยศมันซ่าแลไม่ค่อยมามาที่ใบที่ใบทีหลังจากเราไถมาไถตัดราปาม
ครับ
พอทีหลังมันขึ้นเนี่ยพอตัดราเทศแล้ว มันช่วยพอช่วยไอ้ลังว่าเออผันยอดตอนปั๊บพอดีช่วงนั้นปั๊มราคาเริ่มชักจะลงซึ่งตอนนี้ว่าตัวเยอะตอนนี้ก็ ลายเริ่มไม่มี
ครับ
ยอดเลยตัวก็จัดการยอดยอดเองงั้นไม่ได้จ้าง
อืม
กายอดเองก็เอาเรียนเม็ดบ้านมาปลูก
ครับ อืม
ปลูกแล้วพอปลูกเลยพอยอดเลยยอดเลยทีนี้ทีหลังพอเริ่มช่วยเลยพอว่ายอดแล้วทีหลังก็เลยเน็บเอายอดมาเน็บจ้าพอหลังก็แลมาเลยมาเลยก็ช่วยขึ้นช่วยขึ้นก็พอหลังพอเริ่มช่วยก็รับยอดเลยต้นปาล์มมันไม่มีลายก็ยอดเลย
อ่า
ยอดยอดจนมดเนี่ยเพิ่งมามดบอปีแล้วเนี่ยมดพุดพุดยังแต่รอบแดนแค่นั้นเอง
เอาละครับตรงนี้ก็สรุปได้ใจความว่านะครับ มาปลูกนะครับเริ่มทุเรียนปลูกปาล์มตั้งอยู่ในปาล์มอยู่ด้วยถูกไหมครับตอนนั้นก็มีปาล์มอยู่ด้วยและทุเรียนก็ได้ประมาณสักปีเนี่ยนะครับปีกว่าๆถูกไหมครับแล้วก็เห็นว่ามันก็งามดีถูกไหมครับก็เลยเอาปาล์มออก เพิ่งปาล์มเอาออกหมดเมื่อปีที่แล้วนี่เอง
ค่ะค่ะ
นั่นแหละ
ตอนนั้นทุเรียนที่เอาปาล์มออกนั้นอายุทุเรียนกี่ปีครับประมาณสักสามปีเนาะ
อ่า
สามปีว่ากับสี่ปีเนี่ยแต่มันดื่มยอดหมดเลย
ตอนนี้ทุเรียนในสวนเราทั้งหมดเนี่ยมันทุเรียนสายพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองมีหมูสันคิงอยู่สิบบาทมัน
มีหมอนทองกี่ต้นครับ
สอง
รวมหมดสองร้อยห้าสิบแต่รวมทั้งหมูสันคิงนะ
อ๋อรวมสมบูรณ์สังคิง
ประมาณสองร้อยยี่สอง
ครับ
ก็
ร้อยสามได้แล้วตัวนี้สองร้อยยี่สองร้อยสามได้เหรียญม้อนนะม้อนนะ
หมูสันคิงผมเน็บไปอยู่สิบสิบบาทแต่สิบหกต้น
สิบหกต้นดังนั้นก็ลบเอาเองกันแล้วกันนะครับว่าที่นี่มีสองร้อยห้าสิบต้นนะครับ
อ่า นั่นนะ
เป็นทุเรียนพันหมอนทองซะส่วนใหญ่มูซังคิงก็มีสักสิบหกต้นเองนะครับ
นั่นนะ นั่นนะ
ดังนั้นก็หมายความว่าหลักก็คือเป็นทุเรียนหมอนทองอายุทั้งหมดกี่ปีครับ
อ่าตั้งหมดกี่ปีนี่ห้าปีไม่ไม่ไม่นับถึงในป่าติดลูกถึงในป่าปามสองปีนะไม่นับถ้าหนอป่าปามคือห้าปี
ห้าปีครับ อ๋อ
ปีนิดนิด
ก็แปลว่าอายุทุเรียนทั้งหมดก็เป็นเจ็ดปีสิ
เจ็ดปีค่ะเจ็ดปีเจ็ดปีรวมแล้ว
เจ็ดปีตะวันรับระดับนู้น
แล้วรู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยครับได้อย่างไรครับ
อ่าโนงค่ะโนงโนงมาคุยปี
โน
ครับ
กุ้งเอ้ยคิดดีพันนั้นพันนี้
ครับ
ซึ่งไอเราก็ว่าไม่มั่นใจ
ครับ
ให้โนงคิดก่อน
อ่า
ซึ่งพอท่านตาคาตาไรพันว่าไม่ยาวิเศษเลยต้องพันว่าวะ
อ่า
จุดหนึ่งวะซึ่งก็เลยว่าให้หนงลองก้อนตาตายก็ได้หนงแต่ถ้าไม่ตายก็เราอย่างรอด พออยู่ปีว่ากับสองปีแล้วดินงมาพูดได้ฟังอย่างพูดอย่างดีอย่างปกติอ่านงดีไร
เห็นเขานงติดรู้ดี ปีแล้วปีแล้วเนี่ย
อ่า รู้ไรก็ดีให้หนงนั่นก็เลยเอา
เอาละครับ
กาเห็นผูไรว่าดีไรก็เลย
นี่แหละครับ ถ้าความดีใจพลั่งพลูเหลือเกินนะครับก็หมายความว่าหลักสำคัญ เจอพี่โหน่งซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆเลยครับ
ไม่ค่ะเปิดค่ะบ้าน
ไม่ไม่แผนบ้าน
เป็นเพื่อนบ้านพี่โหน่งซึ่งเป็นเพื่อนข้างบ้านเขาใช้คู่หูอยู่แล้วนะครับแล้วก็แอบดูของเขามาโดยตลอด
เปิดบ้าน ค่ะ
ตอนนั้นทุเรียนเราก็ประมาณอายุห้าปีสิครับ
นั่นแหละ
ถูกไหมครับ ห้าปีน่ะตอนนั้นน่ะก่อนที่จะไปเห็นของเขาน่ะทุเรียนสองร้อยห้าสิบกว่าต้นของเราเนี่ย มันมีลักษณะอย่างไรครับที่เรามองว่าของเรามันออกดีไหมหรือว่าได้ ผลผลิตเป็นยังไงครับ
ยังไม่ได้ครับเพิ่งได้มาได้สองปีนี้ปีนี้เพิ่งได้ฮะ
ยังยังไม่ได้ดี เพิ่งได้ปีนี้ปลายปี
ปีแล้วได้ปลาปลาย
ก็หมายความว่าไอ้ห้าปีที่ผ่านมาน่ะ
พอได้ปลาปลาย
ที่เรายังไม่เจอคู่หูเนี่ย
ค่ะ
เรายังไม่ได้ผลผลิตอะไรเลย
ค่ะยัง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 ไม่ได้เลยเลย
ไปเห็นนะเห็นรู้ก็ที่เป็นนะ
ปกติทุเรียนเขาสามปีครึ่งสี่ปีห้าปีเขาก็ควรมีผลแล้ว
ได้แล้ว
ค่ะได้แหละได้
นั่นไง
ของเรานี่มันเกิดสักลูกไหมสองร้อยห้าสิบต้นเนี่ย
ไม่มีที่ท่าปีนะ
ปีแล้วได้ไม่เท่าไร
ปีแล้วก็ได้ค่ายได้สามหมื่นบาท
ก็หมายความว่าขายได้เท่าไหร่นะ
สามหมื่นบาทค่ะโล
สามหมื่นว่า
สามหมื่นกว่าบาท
ละยี่
แล้วพอ มาเจอ พี่โหน่งอ่ะเขามาบอกสาธิตวิธีการทำให้เรา พูดอะไรให้เราฟังเราถึงมั่นใจ
ก็นงถ้าแต่บอกเออบอกว่าปีกูเฮ้ยยกปูได้ดี เออซึ่งรู้ใจอ่ะรู้ใจก็ไม่ว่าปีนงต่อแรปูไม่ใช่มีวะไม่ใช่เท่าไรวะพอชี้เดินไปแล้วอีเสียมันเอ้าปูก็ร้อยอ่ะปูดีมัดวะก็นึกเลย
ขึ้นภูได้ดีเป็นอาชีพนะ
อ๋อ
เลยว่าฉันใจฮิตนึงหันไหวห้าสิบเปอร์เซ็นต์กันนะวะ
ครับ
ซึ่งนงมาแล้ว เกี้ยวนี่พี่กูพอตัดหลูไอ้ก็เห็นต้นไรไม่โจมก็เลยเออลองเลยหลักแควนซื้อก้อน
เออ
ก็ลองขวดหนึ่งพอเลยเออซาใบตากหลายซื้อขวดซอกเหลาตั้งจะนองเหลาฝันว่าแล้วแล้ว
เออ เออ
พอทีหลังก็พอใช้ต้องเป็นว่าถ้าจากเพลงตัวเองวะ
อืม
ผันว่าไม่ค่อยรู้เพลงเพลงว่าขี่มีอะไรเลยวะทีหลังก็เลยศึกษา
ครับ
ศึกษาห้านู่นนี่นั่นไรหรอดีก็โทรห้าไปได้ไปเจอที่บริษัทบริษัทก็ให้เบอร์บอกรู้จักจักไอ้บอกว่าเออเออหนุ่มแกมาเออน้องอะ รู้จักพี่ตา บอกกันทับพี่ตาก่อนเขาก็ให้เบอร์พี่ตามา
โอ้
ก็เลยโทรได้เนี้ยณตอนนี้เลย
ครับเนื่องจากว่าเป็นคนกำเงินนะครับพอรู้ว่าพี่โหน่งมาบอกว่านะภูเต็ม
อ่า ค่ะ
ภูเต็มผลดีมีน้ำหนัก เท่านั้นแหละครับ เอาเงินที่เป็นกองกลางจริงๆต้องใช้ทั้งครอบครัวแต่ว่าใช้ความเป็นเผด็จการของพี่กุ้งเองนะครับโดยไม่บอกพี่ตุ๋ยแอบไปซื้อมาใช้ แอบไปซื้อมาใช้เพราะว่าเห็นพี่โหน่งบอกว่ามันขึ้นภูดีน้ำหนักดีนะครับ เราอะตอนนั้นต้นของเราอะ มันเป็นอย่างไรครับหมายว่าลักษณะต้นใบ ที่มันเพราะสำคัญที่สุดถูกไหมครับทุเรียนใบต้นกิ่งก้านสาขามันบ่งบอกถึงผลผลิตถูกไหมครับ
ครับ
ตอนนั้นก่อนที่ยังไม่ใช้นะต้นของเรามันมีลักษณะอย่างไรครับ
มันก็งามงามแบบเรื่องเรื่อง
งามแบบเหลืองๆไอ้คำว่าเหลืองนี่คือต้นเหลืองหรือว่าใบเหลือง
อ่า ใบ
ใบใบเรื่อง
ใบ
ใบเหลือง
ค่ะซึ่งเฟนใจว่าไปซื้อน้ำตาลทรายมาใส่ตัวเองวะนี่ก็ไม่ซื้อ
ใบเรื่อง
เพราะต้องหลายตังค์แล้วตังก็ต้องยัดยัด
เออ
ซึ่งก็ว่าทุกซัมเมอร์ก็ได้ตัวเองวะก็เฉยแล้ว
อืม
ต้องพอใจนี่ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย ไข่ถมก็ซื้อนี่พอใจไปเรื่อยเรื่อยใบเขี้ยว
เอาละ
นั่นแหละ
พูดถึงวิธีใช้จนใบเขียวเนี่ย ใครเป็นคนดูแลในเรื่องของการพ่น
แฟนกันนี่ก็
นี่ครับ
พี่ตุ๋ย
ลาได้
นี่พ
พี่ตุ๋ย
พม่าครับเนี่ยพม่า
เป็นพม่า
ครับ
เป็นทั้งพม่าเป็นทั้งคนชุมพร เสร็จสิ้นกระบวนการ
ถ้าว่าต่อแดมาเนี่ยมาสังเกตตอนนี้พังเปลหน้าป่าตาข้าวมันก็ใบหลวงพี่
ครับ
นี่เพิ่งพอมึงมาคิดสองรอบที่ผ่านมานี่แหละ
อ่า
ตอนแรกใบอะไรไม่ได้เป็นการถูกหมด
อ๋อเหรอ
ถ้ามาถ้าทำตอนตอนนู้นถึงมาตาทำไม่พิษกันแล้ว
อ๋อถ้ามาตอนนู้นมันยังเป็นก้านทูบอยู่เลย
ครับเป็นการถูกใบเรื่อง
ใบเหลือง
ครับ
แล้วก็ไม่สวยไม่งาม
ซึ่งมาครับซึ่งนี่ผมมาคิดอีกสองทีนี่ตอนที่เห็นปัจจุบันนี้แหละ
โอเค
จะมาก้อนเป็นการถูก
ผมจะถามอย่างนี้ ตอนที่บำรุงตอนนั้นคือใบมันเหลืองถูกไหมครับพี่ตุ๋ย
ครับ
ใบมันเหลืองใบมันไม่สวยมันไม่สดชื่นแล้วเราก็ยังไม่เคยเห็นผลผลิตเลย
ไม่ไม่
ได้มาสามหมื่นนั้นก็รู้สึกว่ามันกระท่อนกระแท่นเต็มที
นั่นนะ
เริ่มมาบำรุงตอนนั้นเราใช้
ปีนี้มาเริ่มมาบำรุงเต็มที่เมื่อปีแล้วก็ยังไม่เต็มที่
แน่แน่
ปีแล้วไม่เต็มที่
ครับ
อ่า
ปี
ยังปลาปลายอยู่
ปีแล้วไม่เต็มที่
ครับ
ได้มากี่ตันตอนที่บำรุงไม่เต็มที่นะ
แต่นี่มันไม่ได้มันมันแปลงนี้ได้ไม่กี่ตังค์ถึงแปลงบนนู่นเป็นได้แต่มันมันมันบ่ออยู่สองแปลงทุเรียนนะ
อ๋อที่เราไปทำจริงๆนั่นข้างบน
ถ้าชาวญาติไปทำข้างบนโน่นทำนะภายนอกมันดอกว่าเพราะนั้น
แปลงนู้นได้รับพ้นแปลงนู้นรับพ้น อ่าแปลงนู้นรับพ้นแล้ว
เพราะนั้นแต่พ้นแล้วนู้น
พ้นแล้ว
น้อง
ครับ ที่วันนี้แต่ว่าคิดนี้เต็มถีปีนี้ปีนี้ที่ว่าใช้อยู่เต็มถี
อ๋อ
ใช้แบบจริงจังก็คือปีนี้
ก็หมายความว่าตอนตั้งแต่ปีหกสี่ถูกไหมครับ
นั่นนะ
จนมาถึงณวันนี้ที่เก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยเราใช้เต็มที่
ครับนั่นแหละ เต็มที่มาปีนี้
ไอ้ที่รู้จักมาปีปีแรกนะก็ยัง
ปีปีแรกก็ยังปลาปลายอยู่
เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับผมจะมาถามสูตรเลย ไอ้ปีที่ไม่สำเร็จนะเพราะยังไม่ใช้ ไอ้ปีเนี้ยที่ผมเห็นเนี่ยนะครับขนาดเนี้ย ผลทุเรียนปีเนี้ย พี่ผมดูแล้วมัน เกือบทุกต้นเนาะ
ยังยังนี่ชุดล่างกำลังออดออยู่ชุดนึง
ร้านนี้
ยังมีชุดออกดอกอีก
ครับชุดออดอยังไม่เลย
ผมมาถามวิธีการใช้ก่อนดีกว่า ว่าใช้คู่หูเนี่ย พี่ตุ๋ยใช้แบบไหนครับหมายว่าไอ้ตัวเวอร์แพนเนี่ยที่ผงดำเนี่ยกับไคโตซานเนี่ยใช้สูตรผสมยังไงครับ
ใส่ในสองร้อย
สองร้อยซีซี
สองร้อยซีซี
ครับ
อันนี้ผมลิตรนึงมาอันนี้สองนึงมาต้มน้ำหนึ่งลิตร
อ่า
แต่ถึงเอามาใส่สามร้อย
อ๋อเราไปผสมน้ำสามลิตรก่อน
เพราะนั้น ครับไม่ต้มน้ำลิตรหนึ่งลิตรแต่ลิตรลิตร
เอาไปผสมน้ำลิตรหนึ่งก่อนแล้วก็เอาไปแค่สามร้อยซีซี
ถึงมาใส่ สามร้อยซีซีมาใส่นี่สองร้อย
สองร้อยซีซีโอเคอย่างนี้มาตลอดเลยเหรอครับ
ครับ ไม่ไม่รอดครับมันไม่ยังมีช่วงช่วงที่ให้ใบแก้ผมใส่อีย่างแล้วคนละอย่างแล้ว
อันอันนั้นผมมาถามเลยกันแล้วกัน
อะไรนะ
ช่วงที่บำรุงใบทั่วไปถูกไหมครับเราคือใช้ไอ้นั่นสองร้อยซีซี
ครับ ครับ
ตัวนี้ทั้งซองไปผสมน้ำ
ครับ
หนึ่งลิตรแล้วนำเอามาแค่สามร้อยซีซีมาผสมน้ำ
ครับ ครับ
พันลิตร
ครับ
ใช่ไหมครับ
นั่นนะ
มาผสมน้ำพันลิตรถูกไหมครับ
ไม่ถ้าทั้งทั้งถ้าไอ้นี่สองร้อยไอ้นี่สามร้อยน้ำสองร้อยลิตร
อ๋อน้ำสองร้อยลิตรหนึ่ง
ต่อหนึ่งทั้ง
หนึ่งถัง
ครับ
ตรงนี้เรารวมกันแล้ว นะครับฉีดสำหรับการทำใบถูกไหมครับ
ทำใบครับ
แล้วก็ดูแลรักษาในช่วงที่เรียกว่ากำลังทำใบเพื่อจะ
ทำใบมันบำผืนต้นนั่นบำรุงใบ
อ่ะ เราฉีดไปกี่รอบครับกี่ครั้งครับ
ก็เจ็ดวันที่
เจ็ดวันมัน
เจ็ดวันที
ครับเดือนสี่อ้นวันนั้นเดือนสี่อ้น
วันมันตา
เดือนสี่หนเอาแปลว่าเดือนสี่หนไปกี่เดือนครับในการทำใบ
ครับ ก็ช่วงประมาณครับที่สร้างก็อยู่อยู่ประมาณสามเดือนถ้าเราจะทำครับสามพอสามยศนี่ยศละเดือนนี่
สาม อ๋อรอดเดือนก็สามเดือนเลย
ครับ ครับ
ทำยอดไปสามเดือน หลังจากนั้นพอทำยอดแล้วเราทำอะไรต่อครับ
คือยศถ้ายศมา
ถ้ายศมา
เหตุการณ์ยศมา
ครับยอดมาแล้ว
ถ้าให้ตายศมาหรือแบบเร่งด่วนฉับพลันนั่นคือว่า ไอ้นี่ผมใส่ไม่ไม่เหมือนเผือนแล้วนะผมคนดื้อคนว่าแข้ง
<laughs>
ไอ้นี่ห้าสิบไอ้นี่สามซอง
ไอ้นี่ห้าสิบซี
ไอ้ก็คือห้าร้อยซีซีต่อไอ้นี่สามซอง
ห้าร้อยซี ห้าร้อยซีซีนี่สามซอง
ไอ้นี่สามซองครับนั่นแหละเพราะว่า
ต่อน้ำพันลิตร
ครับนั่นแหละนี่ที่ผมคิดตัวนี้ตามหลังข้าวเนี่ย
อ๋อที่ว่าเมื่อกี้นี่มันเป็นไอ้อะไรนะไม้กวาด
นั่นแบบเร่งด่วนรีบรีบด่วนถังมันเมื่อถังด่วนนะ
เร่งด่วน เอาละผมถามแค่
ห้าร้อยซีซีต่อน้ำผลิต
ห้าร้อยซีซีน้ำพันลิตร
ไอ้นี่สามซอง
นี่ห้าร้อยซีซี
ครับไอ้นี่สามซอง
สามซอง
นั่นแหละ
น้ำพันลิตรนะครับ
ครับนั่นแหละ
ฉีดวิธีฉีดฉีดยังไงครับ
ชิดใบถั่วผลถั่วไปมันเขาผลผลกันแล้วแต่ผลในเปียถั่วมาตั้งผม
ก็ฉีดทั้งต้นเลย
ครับชิดทางต้นนะ
ค่ะ
ฉีดทั้งต้นเลยทั้ง
นะ
ชีดน้ำ
ช้อนไปด้วย
ใต้ใบหนอ
ชีดน้ำย่อยสกปรกเลย
ทางใต้ทางหนอผม
นั่นกี่เดือนครับกี่เออกี่วันครั้ง
นั่นก็ปกติก็เมื่อแล้วนั่นเจ็ดวันเหมือนกันแหละแต่ผมชิดสองรอบนี่นี่ที่ป่าทางข้าวที่ไม่เกี่ยวผมชิดสองรอบ
เจ็ดวัน คิดสองทีจะคิดซ้ำพอดีมัดยามัดต่าง
สองที พอรอบสามมัดหญ้านั่นทีได้อยู่แล้วนั้นนะ
ก็เลยได้คิดสองคน
สองทีห่างกันเจ็ดวันเหมือนกัน
ก็สองรอบ ครับ
แล้วตอนเนี้ยพอยอดได้แล้วถูกไหมใบได้แล้วตอนนี้เราฉีด
ครับ
เพื่อให้มันดอกออกถูกไหมครับ
ครับ
ตอนนี้ดอกออกแล้วเป็นยังไงครับตอนนี้สูตรเนี้ยที่ว่าเร่งด่วนเนี่ย
ก็มันก็เราไม่ต้องไปเน้นเพราะยานุ่หมา เพราะยาตัวนี้
ไม่ต้องเน้นเคมี
ไม่ไม่ต้องเน้นเคมีคือเน้นใช้ยานี้แทนแทนในปืนตาดอกทางร้านนู้ก็ได้มันก็มาเน้นวันนั้น
อ๋อแปลว่าเราไม่ต้องใช้ไป
ไม่ต้องไม่ไป
ไม่ใช้เคมีเปิดตาดอกเลย
ไม่ต้องเพิ่มนู้ประหยัดนู้นิดนึง
ไป
พอประหยัดอย่างนี้ก็หมายความว่า
พอเราคิด
ปุ้ยก็ประหยัด
ประหยัดปุ๋ยก็ประหยัด
นี่ปุ้ยผมไม่ได้ใส่หมาเลยนี่ต้นต้นสามกำสี่กำเองนี่
ค่ะปุ้ยก็ประหยัด นี่ตั้งแต่นี้ปะเนี้ยตอนนี้ต้นตามไปมือ
สองสองสองสามฝ่ายมือเนี่ย
ก็คือปุ๋ยเคมีก็เรายังใส่อยู่แต่
ค่ะ
ใส่แต่ไม่ใส่หมามันก้อนมันก้อนใส่ต้นสองโลสามโล
อาทิตย์ละครั้ง ค่ะ
สองโลสามโล
ตอนนี้ประหยัดปุ้ยลงมา
ค่ะไป
ไอ้ความประหยัดนะแต่ว่าสุดพอดอกมันออกแล้วเป็นยังไงเล่าให้ผมฟังนิดหนึ่งนะครับ
ก็เมื่อเราไม่ได้คิดสั้นนั่นแหละพอควมจะยาวธรรมดาควมสั้นเดี๋ยวคิดสั้นนะ
ตัวยาวตัวยาวอะไรตัวยาวพี่
อ๋อ
ค่ะ
ควมจะออกมานี่
เราไม่ทำสารว่างั้นเถอะ
ผมคิดสั้นนะแต่ว่าควมมันจะยาวว่าเมื่อเราไม่ได้ทำสั้นนะ
อ๋ออ๋อ
ธรรมดาควมสั้นเราเรียนคิดสั้นนะ
แต่กลายเป็นขั้วยาวเลย
ค่ะ
ครับธรรมดาไม่ต้องใช้จิ๊บมันดึงอีแล้วแต่นี่ไม่ต้องวันนั้น
ค่ะนี่ตัวตัวยาว
เราต้องเอาสารมาดึงอีกทีเนี่ยเอาตัวกิ๊บ
มันจะมีตัวกระตุ้นอีกตัวหนึ่งแต่นี่ไม่ต้องใช้
อ่า อ๋อเหรอ
เอานี่แทนทดแทนไปเลย
มันดึงก้านเลยเหรอ
ดึงการออกมายาวไป
อุ้ย
โดยไม่ต้องใช้ไอ้ยา ดึงขั้วนะ
มัน
นี่นะตอนตอน
ติด
จ๋าที่ว่าต้องใช้ใส่ปุ๋ยดึงภูผมไม่ได้ใส่ ธรรมดามันต้องใส่ปุ๋ยดึงภูใช่ไหมหรือจะเป็นรองเท้านารีมั่งไรมั่งลุงงอลุงแอดนี่
อ่า อ่าอ่า ลูกเขาจะเป็นพวกตะเข้ตะเข้อะไรเนี่ย
มันจะไม่ขึ้น ครับมันมันจะไม่ขึ้นภู
ไม่สวยไม่มีฟิว
แต่ตอนนี้มันก็ขึ้นแล้วก็ที่ดูดูนี่อะไรเนี่ยตอนแรกรู้ไม่จะช่วยในบาทเราติดฟันนะ
โอ้ นี่คือการได้ผลครั้งแรกที่ถูกไหมครับ
นั่นนะนั่นที่ว่าครับเพราะไม่ต้องมาใส่ปุ๋ยดึงภู
หลังจากทำอย่างจริงจังโดยใช้คู่หู
ครับนั่นแหละมาคิดเนี่ยเมื่อก่อนต้องใช้ปุ๋ยหมาอัดปุ๋ยหมา
สองสามสองสามต่อตน
สองต้นสองลูกต่อต้นเฉลี่ยแต่ตอนนี้ไม่ใช้ต้นสองสามกับปลายมือ
ลาดเด้อเอามา ปั้น
สองสามปลายมือที่เราคิดเป็นคิดเป็นกิโลเท่าไหร่
ไป
ก็อยู่สามปลายมือตีว่าไม่ถึงลูก
ก็ต่างส่วนต่างส่วนถือสองซอบหรือสามซอบ
ไม่ถึงโล
เนี่ยนี่พอใส่ทั้งหมดนี่สองเรียนสองร้อยต้นไม่ถึงสามรอบผมใส่อยู่นี่
ร้านปุ้ยกับปีกุ้งเรียนปีกุ้งมีกี่ต้นนะวะที่ถือปุ้ยที่ชอบสองซอบ
จะมาก็มันใส่รอบละตัน
ค่ะ
เอาล่ะครับพอรู้แล้ว ลูกมันก็ติดดี
ค่ะ
มันติดดีไหมครับ
ครับ ก็ถือว่าใช้ได้
หมายว่า ใช้ได้
ครับ
ค่ะ
พ้นมันแรงตั้งแต่แปลงนี้ไม่รู้ทำฟ้าแต่ไปแปลงนู้นจุดกาใครนี่ใครใกล้นี่แน่นแหละ
เหรอ
ครับ
ไอ้แปลงนู้นเราใช้เต็มที่อีกแปลงหนึ่งนะ
ค่ะ
ก็มันอยู่พอจะซื้อมาแบ่งไว้นี่ขึงนู้ขึงมานะแต่ที่
ใจ
อ๋อ
นู้นเรียนหน่อยว่า
ที่เรียนน้อยกว่า
ครับ
ที่นี่จะเยอะเหรอ
ทีนี้เรียนตัวเรียนเยอะว่า
ครับคือแปลงเนี่ยครับติดดีกว่าแปลงนู้นถูกไหมครับแปลงนี้ติด
จุดนี้แปลงจุดนี้แปลงนี้ติดดีว่าแต่จุดล่างแปลงนู้นติดดีว่าแปลงนี้
เอาล่ะ
พนันครับสลับไปอยู่
สลับกันไปอยู่
พ้นพ้นกันแล้วพ้นมันแรง
ครับมาแล้ว ไฟแปลงนี้มันพ่นแปลงนู้นไม่พ่นจุดล่างเนี้ย
อ๋อไอ้ฝั่งนั้นติดแรงไป
ครับไอ้นู้นติดต้องเกี่ยวถึง
โอเค
ติดทางต้นทางผมไว้
นั่น นี่ถ้าก็ให้เห็นนะครับว่ามันมีกระบวนการที่เรื่องของสภาพภูมิอากาศแต่เมื่อ
นั่นแหละอยู่ที่อากาศกัน
ภูมิอากาศด้วย
ครับ
ซึ่งมาเกี่ยวข้องแต่สิ่งหนึ่งที่จะลดทอนไปได้ก็คือว่าเมื่อเรามีพื้นที่หลายพื้นที่ถูกไหมครับแต่ละพื้นที่มันโดนภูมิอากาศไม่เหมือนกัน
ครับ มันไม่เหมือนกัน
ค่ะค่ะ
ไม่เหมือนกัน
มันตั้งกัน
ต่างกันแต่ตรงเนี้ยปีนี้ได้ผลผลิตแล้วเนี่ยพอรูปทรงอ่ะหมายความว่าภูของมันอะเป็นยังไงครับ
ภูขึ้นดีครับ
ภูขึ้นดี
ครับโดยไม่ต้องใส่ปุ๋ยดึงภู
ไม่ต้องไปบูเร่งกู
อ้าวไม่ใส่ปุ๋ยเรื่องภูอีกแล้ว
อะไรไม่ต้องเลยค่ะ
ครับนั่นแหละ
ภูดีเสร็จแล้วหนามเหนิมมันอะไรล่ะครับผม
น้ำเคี่ยว
หนามเขียว
ไม่ต้องคิดยาน้ำเคี่ยวอีกตัวหนึ่งลาว
เออ
ประหยัดสองอย่าง
ผมถามนิดนึง พอหนามเขียวเสร็จแล้วพวก โรคแมลงอะไรในต้นทุเรียนเนี่ยที่พี่เคยกังวลว่ามันใช้เคมีเยอะ ก่อนที่จะใช้คู่หูเนี่ย โรคแมลงในสวนเราเป็นยังไงบ้าง
หนึ่งเพลียแป้งหมาที่สุด
เพี้ยแป้งมาก
ครับแต่มาคิดนี่เพลียแป้งไม่มีในนี้ไม่มีแต่หรู
เอาเหรอฮะ
ครับ
หลังจากใช้คู่หูแล้ว
นั่นแหละ
ไม่เห็นเพี้ยแป้ง
ตั้งแต่มีหรูมาเนี่ยมาคิดไม่มีไม่มีเพลียแป้ง
แล้วไอ้พวกที่ไฟทงไฟท็อปอะไรที่เขามีกันนี่
มันอะไรนั่นธรรมดาแต่มันก็มีธรรมดาก็ไม่ไม่นั่นแต่ว่าเอาเราเราเน้นช่วงใบช่วงหรูนี่คือว่าไม่ต้อง ไปเน้นยาอื่นแรงกันแต่ตอนนี้คุมได้
โอ
คุม้เพียแป้งได้
แน่ พี่รู้
ผมต้องการเพียแป้งอันดับหนึ่ง
อืมอ๋อนี่แปลว่าพี่ยืนยันว่าหลังจากใช้คู่หูแล้วเพี้ย
ครับนี่เพียแป้งถังทองท้วนไม่มีแต่หรู
ไม่ไม่
ครับไม่ไม่มีเพียแป้งกันหรูแต่ดำไม่มี
ครับลาดำก็ไม่มีนะครับตอนเนี้ยทราบว่าในสองร้อยห้าสิบ
ครับ
ต้นเนี่ยขณะนี้ผลผลิตที่เราหลังจากใช้ สูตรเนี้ยทำมาตลอดเนี่ย แล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับ ผลของมันเนี่ยมีจำนวนกี่ต้นกี่ลูกกี่กันที่เรานับนับกันไว้เนี่ย
อ๋อที่พันว่ารู้
ก็นี่มัน ชุดนี้พันว่ารู้แต่ชุดล่างนี่มัน
มันเลือกจากคนฟ้าเนี่ย
เราคนฟ้าแต่ชุดล่างก็มันมีลายมันเป็นสองลั่นนะ
คนมันเร่งเร็วเหลือเกิน
อ๋อมีสองรุ่นด้วยกันนะ
ครับสองหลุน
ค่ะ
หลุนซ้ำก็กำลังออดออยู่ใน
นี่ท่านดูสิครับ
นั่นตอนนั้นมีสองหลุนนะ
นั่นนะ นี่สองในในต้นนี้มีสองหลุนนะนี่นั่นหลุนผี
ไม่เกี่ยวลองแล้วว่ามันจะติดไม่ติด
ซึ่งในไม้เกี้ยวเนี่ยคือไว้นั่นคือไว้แล้วอยู่ขนาดหลุนในต้นเดียวกันนะ
โอ้แล้วนี่บางรุ่นก็มีดอกด้วย
ค่ะ
ครับมีดอก
บางต้นก็มีดอกด้วย
ค่ะนี่ค่ะ
ตอนนี้รุ่นรุ่นรุ่นพี่เขาเนี่ยที่กำลังเห็นอยู่เนี่ย ตอนนี้เรามีอยู่เราได้นับไหมครับว่ามันมีกี่ลูก
พันพันห้าสิบหลู
พัน
ในนี้พันห้าสิบหรูจุดในนี้ที่ว่านั้นนะ
ค่ะ
พันห้าสิบลูก
ห้าสิบหลู
เขามาตัดอะไรเขาหรือยังครับ
ยังนี่จะมาใน
มาวัน เนี่ยค่ะสองสามวันนี้จะมา
วันที่สิบเนี้ย ประมาณเนี้ย
วันที่สิบเนี่ย
อ่า
ค่ะ
เราเนี่ย ลูกเราเนี่ยเรากะดูแล้วเนี่ยลูกหนึ่ง มันกี่กิโลครับที่เราเห็นเห็นเนี่ย
ไม่รู้มันโบ้หมา
สี่โลจะเรียกสี่
อ๋อเหรอไอโบ้
ครับ
โลได้นะ
เยอะเหรอ
ครับ
จะจะเรียกสี่โล
อ๋อเนี่ยไอโบ้ก็อยู่ตรงนี้นะ
แต่สมัย นั่น
นี่นี่ไอโบ้นะ
นั่นพอเยอะนั่นจะเป็นแต่เป็นโบ้เลยมาคือเรียนมันน้อยรู้
เรียนน้อยรู้
เป็นเป็นโบ้นี่แล้วเขาซื้อไหมครับตลาดเขา
ซื้อครับ
สี่
นี่ผมทำแบบถูกน้ำ
ให้ตุกน้ำ
อยู่ที่เราตกลงการค่ายกัน
อ๋อเหรอ
ครับ
อันนี้เราเรียกความหนามขายกัน
ครับนั่นนะ
ค่ะ
แล้วเขาซื้อกิโลเท่าไหร่ครับตอนนี้เขาความหนามกันเนี่ย
ถ้าอยู่ที่เรียนช่วยมันก็มันสองร้อยห้าแต่ก็ผมไม่ช่วย
เอาสองร้อยอีกสอง
ผมเอาผมข้อสองร้อย
โอ้ท่านครับ
วันนั้น
ท่านบอกสองร้อยห้าสิบบาทถ้าสวย
ถ้าช่วยช่วยสองร้อยสิบ
ท่านที่
แต่นี่ผมก็สองร้อยเองไม่ไม่
ครับผม ท่านที่เคารพครับเนี่ยคุณพูดแล้วขนลุกไม่ใช่ว่ามาพูดเล่นกันนะครับ ผมว่าแค่ทุเรียนโลละร้อยสามสิบเนี่ยผมก็
นั่น
นี่พี่พี่พี่จุ๋ยผมไม่ได้โกหกนะผมขนลุก ขนาดบอกว่าไม่สวยไม่สวยนี่นะครับเป็นโบ้บ้างเป็นจัมโบ้บ้างเป็นตะเข้บ้าง
โบหมาก็ผม
กับโบ้มากก็ยังมีคนมาคว่ำหนามถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็คุยกันว่าวันที่สิบกันยาที่จะถึงเนี่ยนะครับ ก็จะซื้อกันไปในกิโลละ สองร้อยบาท
ครับ
คือคว่ำหนามเนี่ยในเชิงทาง พี่น้องลงก็หมายความว่าซื้อทุกอย่างนะครับจะโบ้ไม่โบ้นะครับซื้อเป็นกิโลเพราะซื้อเป็นกิโลสองร้อยบาทเมื่อกี้ผมพูดถึงว่ารายได้ถูกไหมครับ แต่ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องต้นทุนเลย ในระหว่างนั้นมีพูดกันนิดหน่อยว่าถูกลงถูกลง ถ้าเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่เจอคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยต้นทุนที่เราใช้ทั้งปุ๋ยเคมี สารกำจัดศัตรูพืชนะครับกำจัดแมลงต่างๆเนี่ย นะครับเราใช้ต้นทุนตอนนั้นนะครับนั่นเราใช้ต้นทุนในการดูแลรักษายังไงครับ
ดูแลรักษาก็คือซื้อปุ๋ยก็ปุ๋ยหลายซอบนะปุ๋ยนะซื้อที่
รอบละตัน
ปุ๋ยรอบละตัน
ซื้อที่ร้าน ค่ะ
ครับใช่รอบละตัน
ปุ๋ยเคมีนี่นะครับ
ครับ
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบต้นเนี่ยใช้รอบละตัน
ครับรอบตัน
หญ้าก็ซื้อธันวาเลย
แต่ตอนนี้มันเรียนเยอะกว่าคิดหมาตามลำดับมันนะ
คิดมาค่ะ
ครับ แล้วก็
ไม่แน่นอน
ต้นทุนก็มันจะหมาขึ้นทุกปีทุกปีแล้วแต่
ค่ะ
ลองคิดดูครับรวมกันทั้ง
ใจประหยัดมันใจเรียนประหยัด
ทั้งปุ๋ยทั้งยาเมื่อก่อนนะ เราใช้ไปสมมติ
เมื่อก่อนต้องคิดหลายตัว
อ่าเอาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ผมได้ไหมถ้าเมื่อก่อนเราใช้ใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์ปัจจุบันที่เรามาเจอคู่หูเราใช้สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ลดตอนนี้เลือกเราว่าโยกเรา
ยาราก็ยาแมงนะตุ้ยนะ
อย่าได้อย่าแม่งลด
คิดจะใช้แต่ยาราแมงถึงตกถึงนะตุ้ย
ที่ว่าลด ถึงต่อถึงนะครับพูดยังไง
ถึงแล้วถึงตกถึงแต่ยังยัง
ประหยัดปีเพราะว่านี่เราไม่ต้องไปอาหารเราชีพหลายตัวไอ้นี่ชีพตัวเดียวมันปนั้นมันไอ้ไม่ต้องใส่รวมไม่ต้องใส่อาหารเลยใส่ตัวนี้ตัวเดียวก็ยำเองแล้วก็นี่ที่นี่ทีนึงก็แมงทีต่างห้ามันนั้น
ครับ
คือประหยัดไปนั้นธรรมดาต้องใส่อาหารหลายตัว
อ่า
แต่ละครั้งนี่อาหารสามขวดสี่ขวดแต่นี่ตัวเดียว มันสองอย่างนะตัวเดียวนะแบบพงกับแบบน้ำ
ครับ
มันลดถึงต่อ
ค่ะลดลดลดค่ะ
ก็เมื่อหกสี่ไปเลยมัน
ค่ะ
ก็ลดไปครึ่งว่างั้นเถอะ
ค่ะ
เราลดถึงนึงเถอะ
ค่ะถึงถึง
ถ้าสรุปแล้วก็หมายความว่าลดเป็นครึ่งนะครับในอดีตนะใช้เยอะแยะไปหมดเลย
ลดถึงนึง
ใช่เยอะ
นะครับไอ้ต้องยืดมั่งต้องทำให้
นั่นนะ
ค่ะ
นะครับอะไรต่างๆมากมาย แต่ณวันนี้
ตัวซ้ำก็ต้องหาจิ๊บ
ครับ
ค่ะซึ่งไม่ต้องไม่ต้องอะไรมาเหลืองไม่ต้องอะไรเน้นอันนี้ก็ยารายาแมงแล้วก็มานี้พอจบ
พี่ ใช่ครับ
ค่ะ
นั่นคือความลดความยุ่งยากและก็ความลำบากที่พี่กุ้งเคยคิดว่ามันวุ่นวายลำบากแล้วก็เจอสารเคมีก็อันตรายต่อชีวิตฉันด้วยและฉันก็ไม่มีเวลามากที่จะต้องไปซื้อนั่นซื้อนี่นะครับเพราะฉันเป็นแม่ค้าเช้ามาฉันค้าขายเสร็จนะครับเลยให้พี่ตุ๋ยเนี่ยคอยดูแลรักษานะครับสวนทุเรียนของท่านร้อยสองร้อยห้าสิบต้นเนี่ย วันนี้ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่านะครับต้นทุนก็ลดลงแล้วที่สำคัญครับพอลดต้นทุนไปได้ตั้งเป็นครึ่งเนี่ย มันเพิ่มผลผลิตด้วยถูกไหมครับพี่ตุ๋ย
ครับปีนี้เพิ่มมาปีที่แล้ว
พี่กุ้ง ครับและสำคัญครับไม่มีสารพิษเจือปนสุขภาพร่างกายเราก็ดีถูกไหมครับและต่อจากนั้นครับมันเพิ่มผลกำไรเนี่ยกำลังจะได้เห็นว่า ไม่เคยได้มาก่อนปีนี้ได้มา หนึ่งพันห้าสิบ ลูกเพิ่มผลกำไร และเกษตรกรรมไทยยั่งยืนครับเพราะนี่คือความยั่งยืนที่พี่กุ้งและพี่ตุ๋ยมองเห็นความสำเร็จตรงนี้คือความยั่งยืนทางด้านการปลูกทุเรียนพันหมอนทองแล้วก็มีมูซันคิงอยู่สิบหกต้นเกษตรกรทั่วประเทศครับอยากจะให้พี่ตุ๋ยครับนะครับ บอกพี่น้องเกษตรกรเป็นเบื้องต้นก่อนครับว่า ทำอย่างไรก็แล้วแต่ท่านต้องลองทดลองใช้อย่างไรเชิญบอกเขาด้วยครับ มีคนหัวรั้นอย่างพี่เยอะมากครับในประเทศไทยเรียนเชิญครับพี่ครับ
เปิดนะ
นะ
พูดได้เลยครับผม
ต้องเปิดเปิดใจลองแลลองก้อนไม่ลอง
ครับ
ถ้าใครไม่เชื่อไม่ได้ลองเปิดใจแล
ไม่รู้ ก็ลองแลตักชุดนึง ลองแลตักชุดนึง
ลองแลตัดชุดหนึ่งดาว่าคนดื้อย่าเมื่อดื้อเหมือนผมนี่ให้ลองมันดีว่าผมลองนี่แหละ
แล้วก็สังเกตใบ
ถ้าไม่ลองด้วยตัวเองจะไม่รู้สิบปาหวาไม่เท่าตายเห็นสิบตายเห็นก็ไม่เท่ามือคำสิบมือคำไม่เท่าคำเองก็ว่าต้องลองดูลองทำด้วยตัวเองแล้วจะรู้ว่าได้พ้นหรือไม่ได้พ้น อย่าเชื่อสิ่งที่ว่าเขาบอกว่าเขาว่าเขาว่าดีเขาว่างามนะแต่เราต้องทำด้วยตัวเองนะจะรู้ว่าดีและก็งาม ครับ
โอ้โหพี่กุ้งครับเราจะไม่เสริมสักนิดหนึ่งนะครับในฐานะที่เราเปลี่ยนคนดื้อสุดๆของเราเนี่ยอยู่ข้างกายเราเนี่ยพี่บอกคนดื้อทั่วประเทศหน่อยแต่ครับว่าอย่างไรครับพี่
อ๋อเมียต้องแข่งกะเมียต้องแข่ง tao nó cầm tặng em nhanh đó tức là lạc từ đây tức là sóc xách lẹ thằng YouTube để rằng phảiศึกษาไปเรื่อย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 นี่ก็อยากศึกษาอยากศึกษาไม่จบเลยนี่อย่างอย่างแรเรื่อยแล้วพวกคำขำจะศึกษาทาง YouTube วิธีชายแลผันในบางทีพึดเอ่อ เมื่อไม่เมื่อที่เราชายไอ้ไรที่เขาชายดีไรวิธีในผันในไรแบบนี้ ลองแล
เอาล่ะครับลองแลกันนะครับเมื่อท่านลองแลแล้วอย่าลืมนะครับพี่ตุ๋ยย้ำนักย้ำหนา คลำด้วยตัวเองรู้ด้วยตัวเองเพราะชีวิตนี้เป็นของท่านครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ให้วิทยาทานแก่พี่น้องผองเพื่อนด้านการเกษตรที่เขากำลัง ไม่สนใจนะครับแต่อยากได้เงินเพิ่มวันนี้ก็ถือว่ามาจุดประกายให้กับนักการเกษตรทั่วประเทศวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนและโอกาสหน้า จะไปหาท่านไปดูแลท่านนะครับเพื่อที่จะได้ติดตามผลการทำงานของสามเกลอต่อไปวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ เวอร์แพน
เวอร์แพน
หญิงเกษตร
ยิงเศษ
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ใช้ รวย
ช่วยปลดหนี้เย้
รวยแบบนี้